นี้ชีวิตของคุณมันพังทลายอยู่ คุณอาจจะเคยรุ่งเรืองกว่านี้ คุณอาจจะเคยดูดีกว่านี้ <laughs> คุณอาจจะอยู่ในสภาพที่ดีกว่านี้ แล้ววันนี้มันเหมือนกับเก้าอี้เก่าๆที่มันพังอยู่ คุณเคยไปร้านเฟอร์นิเจอร์ไหมครับ เขาสามารถซ่อมให้เก้าอี้นั้นกลับมาอยู่ในสภาพที่สวยยิ่งกว่าเก้าอี้ใหม่ซะอีก พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถซ่อมแซมชีวิตของคุณได้ พระเจ้าจะตอบแทนคุณ เอเมน และพระองค์จะซ่อมแซมพลิกฟื้นสภาพคุณและตอบแทนคุณตามอะไรครับ ตามความสะอาดแห่งมือของคุณ ผมอยากจะให้เราดูนะครับในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบหก ทั้งสองบทนี้จะพูดถึงเรื่องการตอบแทนและความสะอาดของมือ เราไปดูเรื่องการตอบแทนก่อน ในหนึ่งซามูเอลบทที่ ยี่สิบหก ด้วยกันนะครับ เป็นเรื่องราวที่ดาวิดไว้พระชนซาอูลที่ซิฟ อย่าลืมนะครับว่าซาอูลอิจฉาดาวิดมาก และต้องการที่จะทำลายชีวิตของท่านนะ ในข้อที่สองซาอูลจึงลุกขึ้นลงไปในถิ่นทุรกันดารซิฟ พร้อมกับชายอิสราเอลที่คัดเลือกแล้ว สามพัน คน สามพัน คนไปล่ากี่คนครับ
คนเดียว
คนเดียว รู้ไหมว่าถ้าคุณมีหัวใจแบบดาวิดนะ แค่จิ๊กโก๋หน้าปากซอยไม่กี่คนเนี่ยคุณไม่กลัวหรอก ดาวิดโดนทั้ง สามพัน คน เพื่อแสวงดาวิดในถิ่นทุรกันดารซิฟ และซาอูลทรงตั้งค่ายนะครับ ต่อมาข้อสี่ ดาวิดก็ส่งผู้สอดแนมออกไปจึงทราบว่าซาอูลทรงยกมาแน่แล้ว แล้วดาวิดก็ลุกขึ้นมายังที่ซึ่งซาอูลทรงตั้งค่ายอยู่ และดาวิดก็เห็นที่ซาอูลบรรทมพร้อมกับอับเนอร์ บุตรของเนอร์แม่ทัพ ซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่ายฝ่ายกองทัพก็ตั้งค่ายอยู่รอบพระองค์ แล้วดาวิดก็พูดกับอาฮิเมเลกคนฮิตไทและกับอบิชัยบุตรของนางเซรุยาน้องชายของโยอาบว่าผู้ใดจะลงไปในค่ายของซาอูลกับเราวะบ้าง อบิชัยตอบว่าข้าพเจ้าจะลงไปกับท่าน ดาวิดและอบิชัยจึงลงไปที่กองทัพในเวลากลางคืน และดูเถิดซาอูลบรรทมอยู่กลางเขตค่าย มีหอกปักอยู่ที่ที่ดินตรงศีรษะ อับเนอร์กับพวกพลก็นอนล้อมพระองค์อยู่ อบิชัยพูดกับดาวิดว่าในวันนี้พระเจ้าทรงมอบศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้าแทงเขาด้วยหอกให้ติดดิน ครั้งเดียวก็พอ และข้าพเจ้าไม่ต้องแทงเขาครั้งที่สอง แต่ดาวิดบอกอบิชัยว่าขออย่าทำลายพระองค์เลย เพราะผู้ใดเล่าจะเหยียดมือออกต่อสู้ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงเจิมไว้และจะไม่มีความผิด คุณเห็นมือของดาวิดไหมครับ นี่แหละมือสะอาด ไม่ขอมีส่วนร่วมต่อความล้มเหลวของผู้อื่น ไม่มีไม่ขอมีส่วนร่วมกับความพินาศของผู้อื่น ถ้าเขาจะพินาศเขาจะพินาศด้วยการเก็บเกี่ยวสิ่งร้ายๆของเขาเอง แต่ท่านจะไม่ลุ้น <laughs> ท่านจะไม่ขอเป็นผู้ที่พิพากษาเอง และดาวิดกล่าวว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด พระเจ้าจะทรงฆ่าพระองค์ท่านเอง เพราะหรือจะถึงกำหนดที่พระองค์จะต้องสิ้นพระชน หรือพระองค์จะเสด็จเข้าสงครามและพินาศเสีย และเราก็รู้ว่ามันเป็นไปตามนี้เป๊ะเลย ในที่สุดแล้วซาอูลเข้าสู่สงคราม แล้วก็สิ้นพระชน แต่ในเวลานั้นดาวิดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น ขอพระเจ้าทรงห้ามปรามข้าพเจ้าไม่ให้เหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ จำไว้นะครับ อย่าเหยียดมือออกต่อสู้ผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ คำว่าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ไม่ได้หมายถึงศิษยาภิบาล ผู้ประกาศ ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐ เราได้เรียนไปแล้วในปีที่ผ่านมาเรื่องในพระคริสต์ เราทั้งหลายนี่แหละคือผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมเอาไว้แล้ว อย่าเหยียดมือออกเพื่อที่จะจัดการกับคริสเตียนแม้แต่คนเดียว การพิพากษาจะมาจากพระเจ้า ในที่สุดคนที่ผิดเขาจะต้องรับโทษอย่างแน่นอน ให้เรามีหัวใจและมีมือที่สะอาดอย่างดาวิดด้วย เอเมน พระเจ้าจะตอบแทนแน่ทั้งแง่บวกและแง่ลบ พระองค์จะตอบแทนแน่ทั้งการงานแห่งความชอบธรรมและการงานแห่งการอธรรม และแน่นอนนะครับ พระเจ้าไม่ได้พรากชีวิตใคร พระองค์ไม่ได้ฆ่าผู้ใด พระองค์เพียงหยุดการปกป้องคุ้มครอง คนคนนั้นก็พินาศแล้ว พระเจ้าปกป้องโยบมาตลอด มารไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพียงพระเจ้าหยุดปกป้องเท่านั้นเอง โยบก็พินาศ ตรงนี้บอกให้เราได้เห็นว่าถ้าเราฝืนเดินในทางอันชั่วร้ายของเราต่อไปเรื่อยๆ เพียงแต่พระเจ้าหยุดล้อมรั้วในชีวิตของเราไว้ ชีวิตเราก็พินาศแล้ว งั้นเวลาอะไรดีๆเกิดขึ้น อย่ามองที่ตัวเองว่าฉันแน่ ฉันเก่ง ความสามารถของฉันเอง เพราะในขณะที่เราล้มเราจะล้มดังกว่าชาวบ้านเขา เอเมน แต่ขอให้เราถ่อมใจอยู่เสมอ และปรนนิบัติกันและกัน และในการปรนนิบัติกันและกัน ขอให้ถือว่าผู้อื่นดีกว่าตัวเสมอ ถ้าคุณรักษาแบบนี้ได้ คุณก็รักษาหัวใจของคุณอย่างชอบธรรม และมือของคุณจะสะอาดอยู่เสมอ ต่อไปนะฮะ บัดนี้จงเอาหอกที่อยู่ตรงพระเศียรกับเหยือกน้ำและให้เราไปกันเถิด ดาวิดจึงเอาหอกและเหยือกน้ำจากที่พระเศียรของซาอูลและเขาทั้งสองก็ออกไปไม่มีใครเห็นไม่มีทราบไม่มีใครทราบและไม่มีคนใดตื่นเพราะเขาหลับสนิททุกคนเพราะพระเจ้าทรงบันดาลให้เขาหลับสนิท และดาวิดก็ข้ามไปอีกฟากหนึ่งไปยืนอยู่บนยอดเขาไกลออกไปมีที่ว่างกว้างใหญ่ระหว่างทั้งสองฝ่ายดาวิดก็ตะโกนเรียกพวกพลและเรียกอับเนอร์บุตรของเนอร์ว่าอับเนอร์เอ๋ย ท่านไม่ตอบหรือ แล้วอับเนอร์ตอบว่าใครนั่นที่มาร้องเรียกพระราชา และดาวิดตอบอับเนอร์ว่าท่านไม่ใช่ผู้ชายดอกหรือ ในอิสราเอลมีใครเหมือนท่านบ้าง ทำไมท่านไม่เฝ้าพระราชาเจ้านายของท่านไว้ให้ดี เพราะมีคนหนึ่งเข้าไปจะทำลายพระราชาเจ้านายของท่าน ที่ท่านกระทำเช่นนี้ไม่ดีแน่ พระเจ้าทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด ท่านควรตายเพราะท่านไม่ได้เฝ้าเจ้านายของท่านไว้ให้ดี ผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ บัดนี้ตรวจดูทีว่าหอกของพระราชาอยู่ที่ไหน และเหยือกน้ำที่ตรงพระเศียรนั้นอยู่ที่ไหน หรือพูดง่ายๆว่าอับเนอร์ตายแน่นอน เพราะว่าไม่ไม่เฝ้าพระราชาปล่อยให้ศัตรูมาได้ นี่ถ้าไม่ใช่ดาวิด หอกนั้นจะปักเข้าที่อกของซาอูลแล้ว และนี่เป็นโอกาสอันดีที่ดาวิดสามารถทำได้ รู้ไหมบางครั้งเนี่ยเรามีแผนที่จะทำให้กับพระเจ้า และมันมีทางลัด คริสเตียนน่าเสียดายที่เล่นทางลัด แล้วพลาดจากพระพรของพระเจ้า ถ้าเราดำเนินไปตามพระพรของพระเจ้า อาจจะช้าหน่อย แต่พระเจ้าได้ทรงปกป้องเราไว้จากการที่เราจะต้องเสียใจอีกนาอีกนับครั้งไม่ถ้วน อย่าด่วนที่จะมั่งคั่ง อย่าด่วนที่จะ ร่ำรวย อย่าด่วนที่จะรับข้อเสนอที่จะทำให้เราต้องเจ็บครั้งแล้วครั้งเล่า แต่จงเลือกทางของพระเจ้า และเราอาจจะรวยช้าหน่อย แต่มันจะมั่งคั่งและมั่นคงอย่างแน่นอน เอเมน มีโอกาสมากมายที่ผมสามารถทำได้ คริสตจักรนี้สามารถทำได้ และถ้าหากเราด่วนไปทำ ในที่สุดจะก่อให้เกิดผลร้ายต่อพวกเราทุกคน แต่หากเราตามพระเจ้าทีละขั้น ช้าสักหน่อยยังดีกว่าล้ำหน้าพระเจ้า ในที่สุดเราจะพบกับความมั่งคั่งและมั่นคง เอเมน และในที่สุดนะครับ คุณได้พบเมื่อ ซาอูลได้รู้ตัวว่า ฉันกำลังจะไปฆ่าดาวิด และดาวิดมีโอกาสที่จะฆ่าฉัน แต่ดาวิดไม่ฆ่า ดาวิดเป็นคนที่ชอบธรรมยิ่งกว่าฉันอีก ดาวิดเป็นคนที่มือสะอาดยิ่งกว่าฉันอีก เพราะเหตุนี้พระเจ้าจะต้องตอบแทนให้ดาวิดได้เป็นกษัตริย์อย่างแน่นอน ให้เรามาดูมาดูที่ท้ายบทนะครับ ในข้อที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วซาอูลตรัสว่าข้าได้กระทำผิดแล้วดาวิด ดาวิดบุตรของเราเอ๋ย จงกลับเถิด เราจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป เพราะในวันนี้ชีวิตของเราก็ประเสริฐในสายตาของเจ้า ดูเถิด เราสำแดงตัวเป็นคนเขลาและได้กระทำผิดมาก และดาวิดทูลว่าข้าแต่พระราชา หอกนั้นอยู่ที่นี่ ขอรับสั่งให้คนหนุ่มคนหนึ่งมารับไปจากที่นี่ พระเจ้า